สวัสดีครับ วันนี้ รวบรวมผลงานวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์มีตลาดใหญ่ที่สิงห์บุรีนะครับ วันนี้เป็นสมเด็จ ปกโพปีสามเก้านะครับ เป็นสมเด็จที่ เรียกว่าน่าจะแพงสุดนะครับของ ปีสามเก้านะ ปกโพปีสามเก้า องค์พระหนามากนะครับ กว่าจะหาราคาที่ว่า เอามาออกต่อได้เนี่ยลำบากมากนะครับ อ่า องค์นี้ก็เอา เอา ห้าพันสอง นะครับ เอา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ห้าพันสองร้อย บาท ปีสามเก้า ปกโพเก้าใบนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จ หลังมิ มีเนื้อปิ้นปิดมาหน่อยหนึ่งนะครับ ฐานเนี่ยน่าจะมี แตกหน่อยครับ แตกหน่อย อันนี้ก็เอา เอา เอาพันสามแล้วกันนะ สวยๆ ตอนนี้ต้องมี เกือบ สองพัน นะครับ พัน พันสาม อันนี้ ไม่ใช่หลวงพ่อกวยนะครับ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไว้เก็บไว้ดู <coughs> สมเด็จ ราชนัดดานะครับ หลวงพ่อกวยเสก องค์นี้สวยนะครับ เนื้อผง ราชนัดดาเอาห้าร้อยบาท สมเด็จหน้าหนูวัดหนองปิงนะครับ นี่จะมีตัวหน้าอยู่ด้านหลังนะ อันนี้ก็มีในหนังสือนะครับ อันนี้เอา เอา หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วกัน สมเด็จวัดหนองปิงนะครับ หน้าหนู อันนี้ค้นดูได้เลยนะ มีประวัติ <coughs> สมเด็จ หลวงพ่อเฒ่าปี สองพันห้าร้อย นะครับ สมเด็จหลวงพ่อเฒ่าปี สองพันห้าร้อย สภาพสวยนะฮะ อันนี้คือเปื้อนจาก พลาสติกนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเฒ่าเนี่ยเอา สองพัน บาทแล้วกันเอา สองพัน บาท สองพันห้าร้อย นะสร้าง สองพัน ปี สองพันห้าร้อย ตรงนี้เนี่ยสวย ระดับ ส่งประกวดได้เลยนะครับ ชินราชวัดหัวนานะครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกอันนี้เอา อันนี้มีหน้าตานะติดหน้าตาติดเนี่ยเอา หนึ่งพันสองร้อย บาท เนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยนอกวัดกระไหลนาคอันนี้ผม ไม่มั่นใจปีนะน่าจะเป็นหกสองหรือหกสามนะครับอันนี้เป็นนอกวัดนะครับปฏิสังขรณ์ วัด อารีทวีนารานี่วัดหนองอีดุกนะครับวัดหนองอีดุก ก็ใกล้กับวัดหลวงพ่อนะครับอันนี้เอาสี่ร้อยบาท หัวแหวน เอาสามร้อยห้าสิบนะครับหัวแหวนสามร้อยห้าสิบ เหรียญกลม ปีห้าสามนะอันนี้เอาแปดร้อยบาท ทานบารมีปีห้าสาม เอาแปดร้อยบาทเหรียญกลม หายากนะครับเหรียญนี้หายากนะ หลวงปู่หนูวัด เอ่อทุ่งแหลมนะครับวัดทุ่งแหลม หลวงปู่หนูเก้าเหรียญเก้าสิบปีหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม หลังหนุมานนะครับอันนี้เอาเอาเจ็ดร้อยบาท เก้าสิบปีหลวงปู่หนูนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เหรียญประสบการณ์นะเอาเอาเจ็ดร้อยบาท เหรียญดอกจันหลวงพ่อก่อนะครับ จะบอกว่าจานเหรียญเป็นนี้เป็นเหรียญจานนะเดี๋ยว ดูรอยจานให้นะ ด้านหลังนะครับปีห้าเจ็ด มีรอยจานอยู่ด้านหลังนะนี่นะครับ มีจานเหรียญเหรียญปีห้าเจ็ดมีจานเอาไปห้าร้อยบาท สวยนะ ตอนนี้กำลังแรงนะหลวงพ่อเกาะอันนี้ราหูมีสองมีสององค์นะครับ อันนี้เหมาะแก่ไปเลี่ยม เลี่ยม ไว้ ใส่สร้อยนะเป็นตรงกลางนะแล้วก็ทำสามห่วงนะสวยนะครับ ราหูใคร ที่ว่าอยากจะไปเสริมดวงนะครับอันนี้เป็นราหู ปีสามแปดวัดสุทัศน์นะครับ อันนี้เอา ห้าร้อยบาทนะเอาองค์ละห้าร้อยบาทมีสององค์นะครับ ราหูวัดสุทัศน์ปีสามแปด องค์ละห้าร้อยบาท <coughs> หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่สภาพ สมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์ สภาพนี้นี่เอาไป สองพันสามร้อย บาทนะครับขอบางๆ สองพันสามร้อย บาท สองพันสามร้อย บาท นี่เหรียญนี้ชอบเลย แค่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเก็บเองได้นะครับแต่ว่าซื้อมาไว้ก่อน เจอเหรียญแท้สวยๆต้องซื้อไว้นะครับ พญาพิชัยดาบหักนะครับพญาพิชัยดาบหัก ปีหนึ่งเจ็ด ไอ้หนึ่งเก้าโทษขอโทษ <laughs> เสียชีพอย่าเสียสัตว์ปีหนึ่งเก้านะครับ อันนี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับปีหนึ่งเก้าพญาพิชัยดาบหัก เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันสวยนะครับสภาพเหรียญ เหรียญสวยนะฮะ เจ็ดร้อยบาทอ๋อนี่มีเหรียญเนื้อเงินปีหกสี่มาแล้วนะ วันนั้นก็ถามมากันเยอะนะครับนี่ได้แล้วนะพี่นะเอา สามพัน นะครับ สามพัน บาทเนื้อเงินปีหกสี่ สภาพผิวกระจกนะผิวใสๆเลย เอา สามพัน บาทราคาเดิมนะครับ มาแล้วนะพอขายไป ก็ตามหาให้ตามหา อันนี้มาแล้วนะครับสวัสดีครับใครเอ้ยไม่ใช่ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบนี่โอ้โหไฮไลท์เลย อันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยผมมีรูปตอน ที่ยังไม่เลี่ยมให้ให้ด้วยนะครับเพื่อความสบายใจนะรอยขอบรอยอะไรเนี่ยผมมีรูปตอนไม่เลี่ยมด้วยแต่ว่ารูปมันอยู่ในเครื่องที่อัดคลิปอยู่นะครับผมก็ให้ดูไม่ได้นะแต่ว่าใครที่จะสนใจจะเช่านะผมรับประกัน แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเอาไปแห่นั่งแห่นอนแห่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีรูปเปลือยให้ดูด้วยอ่าแล้วใครที่ไม่มั่นใจนะครับก็สามารถเอารูปไปส่งเช็ค ตามสายที่พี่ดูว่าเขา มันเอ่อแล้วไอ้นั่นให้ได้นะครับที่เขาดูเป็นนะฮะแต่ยังไงผมก็รับประกันให้ตลอดชีพอยู่แล้วนะครับ อ่าเก๊เมื่อไหร่ฝันว่าเก๊ก็คืนได้นะครับ จะส่องให้เห็น เส้น คอนะ อ่าพอเห็นไหมฮะมันมีอยู่สองสามเส้นนะที่คอนะใต้คางนะครับใต้คางจะมีเส้นขนแมวอยู่ เรือเลี่ยมทองนะไม่ใช่ทองโหลนะพี่นะทองทองวันนี้ทอง ทองดีนะครับทองดี สภาพพระน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สวยๆนี่เกือบ สองแสน ไปแล้วนะครับราคา เฉพาะพ่อค้าขายกันตัดอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ สวยๆองค์นี้พร้อมทองเนี่ยผมเอา สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาท ใครมีกำลังหรือว่ามีช่องทางก็จัดไปนะครับ รับประกันให้นะที่ตลอดชีพตลอดชีวิตนะครับ แท้แน่นอนนะครับมีรูปก่อนเลี่ยมให้ด้วย ราคาจับต้องได้นะครับตอนนี้ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับทักมาได้เลยตามนี้นะครับ ใครสนใจรายการไหนสอบถามอ้อมีนี่ลืม โอ้ยเดี๋ยวนี้ลืมบ่อย <laughs> ขี้ลืมนะ หลวงพ่อแช่มผมเมื่อก่อนตอนเด็กขายไปองค์เสียดายจะตาย หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับรูปหล่อปั๊ม รุ่นหนึ่งนะ อันนี้เอา สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาท มีประกันแท้ให้เลยนะฮะ สองพันสองร้อยบาท หลวงพ่อแช่ม วัดฉลองนะครับ สองพันสองร้อยบาท อ่ะ จบละ น่าจะครบแล้วนะ <laughs> ใครสนใจก็ติดต่อมาตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ